ทีมขวัญถุง
ในสนามหนึ่งครับ
จากอุตรดิตถ์ครับ พบกับทีมอธิการรีสอร์ทจากสุโขทัยนำทีมโดยพี่ตุ๋ยฮะส่วนทีมขวัญถุง ก็นำทีมโดยพี่รงครับโอ้โหเอาละฮะ เดินมาโดบกาแฟแล้วครับ <laughs> พี่รงบอกว่าง่วงจะหลับแล้วครับเอ่อโดบกาแฟใหญ่แล้วฮะ
คนละสองคนละสองค่ากาแฟเลี้ยงกาแฟ
เดี๋ยวนี้ขวัญถุงนี่ไปไหนก็เข้ารอบสี่แทบจะทุกครั้งแล้วนะฮะ เริ่มโด่งดังแล้วครับอาวุโสนำทีมโดยพี่ลงกับผู้กองต้นนะฮะจะเห็นหน้าตาบ่อยครับ <laughs> แบ็กสุดหล่อฮะ
แปดสิบสอง
ส่วนอีกสนามหนึ่ง ในรุ่นโอเพ่นสุโขทัย ยังไม่จบดีนะฮะถ้าจบ เสร็จปุ๊บก็จะเป็นการ ตัดเชือกในรอบรองชนะเลิศระหว่างทีมเวชเชียงดาวครับกับทีม ดับอั้งนะฮะ แล้วต่อจากคู่นี้ก็จะเป็นรุ่นโอเพ่นทั่วไปเลยนะครับ
สิบสามแปด อธิชาได้แต้ม
แย่ครับผมมาถึงไง
สิบสี่แปด
ไม่ ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกอ่ะ
เออ
มา มีก็สดเลยเพิ่งทำงานเสร็จขึ้นมา
ขาเปี้ยเลยอ่ะ
เล่นกันล็อกล็อกขาคุณบินเลย
สิบสี่เก้า
เอาแล้วนะฮะนักกีฬาลงสู่สนามนะครับ ระหว่างทีมขวัญถุงกับทีมอธิการ ฝั่งผู้บรรยายตอนนี้ก็เป็นทีมขวัญถุง จากอุตรดิตถ์นะฮะ ในชุดสีส้ม
สิบสิบสี่
กับทีมอธิการรีสอร์ทฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับในชุดสีขาว กรรมการขึ้นปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับ ผู้ตัดสิน จ่าเอกจากลพบุรีนะฮะส่วนผู้ช่วยผู้ตัดสินก็เป็นอาจารย์วินิตตั้งถิ่นฐานจากสุโขทัยครับ งานนี้ได้รับเกียรติจาก คณะกรรมการจากสมาคม ผู้ตัดสินจากสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยนะ
ในเซตที่หนึ่งขวัญถุงส่ง ลงสนามครับ
มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ใครจะจัดแข่งขันเซปักตะกร้อแล้วต้องการติดต่อคณะกรรมการติดต่อผ่านเพจตะกร้อภูธรได้นะฮะ
โสแล้วนะครับก็จะเป็น รอบรองชนะเลิศ
กำลังจะเริ่มเกมครับในรอบรองชนะเลิศระหว่างขวัญถุง
ประเภทโอเพ่นนะครับประเภททั่วไปนะครับก็เตรียมนักกีฬาก็เตรียมตัวเลยนะครับ
ฝั่งผู้พยานในชุดสีส้มครับตำแหน่งหน้าขวาทำหมายเลขสี่โก้
สิบห้าสิบสอง
ตำแหน่ง
หลังจากเสร็จ
หน้าซ้ายหมายเลขห้าเป็นพี่ลงขวัญถุงครับ
ประเภทอาวุโสนะครับก็จะเป็นรอบรองชนะเลิศประเภทโอเพ่น
แล้วในตำแหน่งแบ็คหมายเลขสาม
สนามที่พร้อม
นะครับ
เนี่ยฮะ
เริ่ม
ร้อยตำรวจเอกธนวัฒน์จันทาหรือว่าผู้กองต้น
ศูนย์ ศูนย์
ส่วนทีม อธิการรีสอร์ทครับตำแหน่งหน้าขวาทำเป็นสายชนชนแดนครับตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นพี่ติ๋งจากน่านฮะ
ขวัญถุงได้แต้ม
ภาคห้า ส่วนส่วนในตำแหน่งแบ็กก็เป็นพี่ตุ๋ยนะฮะวันนี้เป็นสปอนเซอร์เองด้วยแล้วก็ลงแข่งเองด้วยนะฮะเจ้าของรีสอร์ท
หนึ่ง
อธิการรีสอร์ท
ศูนย์
ส่งเองเล่นเองเลยนะครับพี่ตุ๋ย เป็นนักกีฬาอาวุโสที่ใจรัก กีฬาเซปักตะกร้อมากๆครับพี่ตุ๋ยเปิดครับพี่ติ๋งชงให้สายชนลูกนี้
ขวัญถุงได้แต้ม
การติดบล็อกพี่ลงฮะ เอ่อต้องขออนุญาตแก้ไขเมื่อสักครู่นะครับ
สนามที่สองนะครับ แข่งขันอาวุโสในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ในชุดกรรมการ เอ่อเป็นกรรมการ
เวชเชียงดาวพบดาบอั้งนะครับนักกีฬาลงสนามครับ
เดี๋ยวขอดูแขนเสื้อหน่อยดิ
หลังจาก
สอง
เป็นผู้ตัดสิน
ศูนย์
หลังจากเสร็จการแข่งขันในรอบรองเพศอาวุโสนะครับก็จะเป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนะครับประเภทโอเพ่นนะครับ
นะฮะเป็นคณะ กรรมการผู้ตัดสินภาคห้านะครับภาคห้าฮะ โอ้ยลูกนี้ยังเกี่ยวอยู่ครับโอ้ยพี่ลงแก้ไขไม่ข้าม
อธิการรีสอร์ทได้แต้ม
โอ้โหออกอาการเสียดายเลยครับพี่ลง เอานะครับต้องฝากพี่พี่น้องๆชาวสุโขทัยแล้วก็อุตรดิตถ์ครับ
หนึ่ง สอง
ฝากกดแชร์กันรัวๆฮะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมครับสวัสดีครับคุณมนตรีน้องโก้สู้ๆ เอ่อ
อธิการรีสอร์ทได้แต้ม
ถ่ายคู่น้องชาติกับต้อมก่อนต้อมเปล่าถ้าไม่ถ่ายเดี๋ยวให้ลงแทนครับ <laughs> เออพี่ถ่ายถ่ายไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าในรอบนี้ใช้การ
สองเท่า
แข่งขันพร้อมกันสองสนามฮะตอนนี้พี่ชาติพี่กรณ์แล้วก็ดับต้อมลงสนามสองอยู่ครับ เอ่อเดี๋ยวอย่างไรจะแจ้งผลให้ทราบฮะ แต่ถ้าให้ลงชั่วโมงนี้ไม่ลงแล้วครับ <laughs> รอถือถ้วยอย่างเดียวแล้วครับเพราะเมื่อวานผมช่วยให้เข้ารอบแปดมาแล้วนะฮะ
อธิการรีสอร์ทได้แต้ม
<laughs> ขอบคุณครับพี่เอ่อกระเท้าเย้าแย่กันนะพี่ สวัสดีครับน้องวุฒิครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แบทดาวลุงเอาแล้วงานเลี้ยงงานนี้เอาแล้ว เดี๋ยวผม ชนสู้ๆเชียร์ทั้งโก้ทั้งชนเลย <laughs> ใช่ใช่เนาะพี่ก็ ไปเจอกันหลายๆที่สรุปก็เป็นพี่ๆน้องๆเรานะฮะก็ปล่อยให้เป็นไปตามเกม
สาม สี่
นะครับแพ้ชนะเป็นผลของการกีฬาแล้วเดี๋ยวจบแมตช์นี้ก็มีแมตช์หน้าได้เล่นกันต่อได้เจอ ถ้าเรามองในแง่บวกนะครับ
อธิการรีสอร์ทได้แต้ม
ถ้าไม่มีแมตช์กีฬาให้แข่งเราก็ไม่ได้มีโอกาสเจอหน้าเจอตากันนะฮะก็คิดซะว่า ได้มาเจอหน้าเจอตาพี่ๆน้องๆฮะ เสริมมิตรภาพ เสริมไมตรีซึ่งกันและกันครับ กีฬาพาเรามาพบมาพบกันนะฮะ มิตรภาพยิ่งใหญ่เหนือชัยชนะ
สามห้า
แต้มอยู่ที่สามต่อห้าครับขวัญถุงตามอยู่สองแต้มนะครับ มาดูลุ้นกันครับส่วนผลการแข่งขันในสนามสองถ้าเป็นเช่นไรเดี๋ยวจะรายงานให้ท่านทราบนะครับลูกนี้ยังเกี่ยวอยู่ครับแก้ไขข้ามไปครับพี่ติ๋งเปิดหัวชงให้เจ้าชนฉีกออกห่างนิดนึงเอาครับเจ้าโก้เกี่ยวอยู่พี่ลงลูกนี้ เตะ
ดี
โอ้ลงท้ายคอร์ดเอา
แต้ม